โอ้ณป่าแห่งหนึ่ง โอ้ป่านี้มันช่างน่าพิศวงเหลือเกิน โอ้ วันนี้เราจะมาตามหาสมุดครับ สมุดกระชากวิญญาณครับที่ฮิวจ์แจ็คแมนได้เจอกัน มานี่แหละครับ สมุดเล่มนี้แหละครับ ตัวแปรสำคัญ
And there's the bell. Time to see if Bray Wyatt can still eat worlds or if he's going to be the one who gets devoured.
และเอาผู้เฝ้าสมุดคือ เบเวสครับ มา
Man, this card is just packed with so many great matches, and this one is definitely among the most anticipated, I'd say.
โอ้โห หยิบสมุดมาแล้ว เอาสมุดมาเฮ้ย ชิงมา
Great reversal.
แม่ฮิวแจ็คแมน
I gotta say, I'm impressed.
นี่ครับทุบไปเจอ เตะ ไม่ได
That will get your attention.
้ โอ้ สมุดเล่มนี้ครับ ใน Fastlane นะครับเราได้เห็น
Reverses.
กันนะครับ
Can he make him pay?
และใน Elimination Chamber เนี่ย
Oh! Right to the back.
เอ่อเบเวสนะครับโดนฮิวจ์แจ็คแมนเล่นงานด้วย spear ครับโอ้โหตอนนี้เอาหลุมฝังศพมาแล้วครับ เอา เอาที่
Saw that one coming.
เขาเรียกว่าป้ายชื่อใช่ไหม
Go behind.
ป้ายฝังศพเอ้าโอ้โหเจอศอกไป ทางนี้ ต่อยไม่ได้
Look at this display of power.
เจอโอ้โห belly to belly overhead suplex ครับ ฮิวจ์แจ็คแมนเล่นงานต่อ
And it's Bray Wyatt executing the reversal.
สำหรับเบเวสนี่น่าจะเป็นผู้เฝ้า
Right to the gut.
ไอ้สุสานนะ ครับนี่วันนี้
What's he got in mind?
Just tossed.
ซุป
You should get airline miles for that.
suplex ไป ครับ โอ้ นี่คือหลุมฝังศพครับ เอามาตีไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม
Great evasion.
แหมป้ายศพใครไม่รู้เหมือนกัน
Uh, Bray Wyatt, of course, has had allies in the past.
เจอเลยครับ suplex ไป
How does this game plan
สปริงมา
change being in this match on his own?
หนี ไปนี่ครับ ทุบเลยครับ
Oh, I'm not sure it does. His formidable strength and experience in the ring should be an advantage.
ตีโอ้โห แตก เลย โอ้ โหน่ากลัวเลยครับเบ
And don't forget, Sister Abigail's been a last kiss goodnight for many W W E superstars.
เบจับหนังสือมาแล้ว จัดการเปิดหนังสือ เปิดหนังสือกระชากวิญญาณแต่ฮิวจ์แจ็คแมนไม่เป็นอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหมันทำอะไรฮิวจ์แจ็คแมนไม่ได้ครับ
Oh, right to the gut.
ทางนี้ตบ ไม่ได้ฮิวจ์แจ็คแมนไต่ต่อย
Great counter.
หน้าเจอคืนแล้วครับ
Impressive in-ring I Q on display.
โอ้โห เบเวตอนนี้โดนเล่นงานนะครับตัวฮิวจ์แจ็คแมนครับ หนังสือไม่สามารถทำอะไรฮิวจ์แจ็คแมนได้ครับ
Gut wrench suplex.
Making it look easy.
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทางนี้ฮิวจ์แจ็คแมนจับเบเวียงไปครับ นี่ครับเอา ไม้ฟักทองมาแล้ว ต
Boom!
ี
Oh,
Oh, and that's the second time.
ตีไป อีก ตีอีก
You don't want to get hit with that once, let alone twice.
ตีไม่โดนทางนี้เข้ามา
Oh.
Whoa!
ปั๊มครับ
Cross body.
เป็น crossbody ลากฮิวจ์แจ็คแมนมาครับ จับฮิวจ์แจ็คแมนยกมาฟาด กับพื้น
Drives his opponent down with a Uranage.
รุนแรงมากครับ
Stomping down.
กระทืบไป
Proving tough to catch.
ไม่โดนทางนี้ ฮิวจ์แจ็คแมนเอาคืนบ้างเตะเสียบเข้าล็อกจับยกมาเป็น powerbomb
A kick right to the midsection. This ought to be good. What power! Power bomb!
ต่อเนื่องครับเป็น Samoan drop ไปอีก
But wait a minute, not done yet?
ลากคอเบเวสมา ทีบไม่โดน
And it's Bray Wyatt executing the reversal.
เบ ไม่โดนเหมือนกันคราวนี้เบทุบหลังไป
And now that one's countered.
Oh my God, is he actually raising the dead?
เอาเบเสก พลังครับ
Byron, get your hand off my leg.
มีผีมาจับขาเอาเบเวส
Sorry, sorry.
เบเวสบอกอ่าอย่าอยู่เลยเตรียมตัวแกถูกลบแล้วหางนี้จับใส่ซิสเตอร์ ไปเกียวครับ
Bray Wyatt gets the W.
โอ้
Bray Wyatt wins it.
น่ากลัวจริงครับเบเวส มีพลังพิเศษครับคลิปต่อไปยังเป็นยังไงรอดูนะครับ